สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนวีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อให้นวีมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับนวีจะพามาดูรถรุ่น 4 ประตู SDA ปี 2023 นะครับ ลูกค้าดีไซน์เองคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อเวลนะครับ แม็ก 9 นิ้วครึ่งนะครับ ยางหน้าก็เป็นยาง 245 45 18 นะครับ ยางหลังเป็น 275 40 18 นะครับ มาพร้อมค้ำท้ายนะครับ ตัวนี้ โหลดลูกค้าโหลดเพียงหน้า 1 หลัง 2 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สวยนะครับ คันนี้ ผ่อนก็ประมาณหมื่นต้นๆเองนะครับ ในรุ่น 4 ประตู ใช้งบประมาณออกรถเพียง 39,000 นะครับ สนใจทักหานวีได้เลยนะครับ